สัปดาห์
เป็นมี7 วันไม่ว่า7 วันยิ่งว่าเป็นหนึ่งสัปดาห์ก็อยากให้เธอได้รู้ หากให้เธอเข้าใจ
ว่ามีสีอะไรมาอยู่คู่กันถึง
7 วัน
วันอาทิตย์สีแดง
วันแต่สีเหลือง
เธอสดใส วันอังคารสีชมพูอารมณ์ดียิ่งกว่าวันไหน วันพุธสีเขียวน่า
หลงไหล วันพฤหัสบดีสีส้ม
วันศุกร์นั้นอยู่กับ
สีฟ้า
สีฟ้าตั้งหากคุณแม่
จ้ะ
สีม่วงคู่กันนะคะก็ครบ
7 วันเจ็ดสี
ไหนลองมาทบทวนกันดูอีกครั้งนะคะ วันอาทิตย์สีอะไรคะ
สีแดง
วันจันทร์ค่ะ
สีเหลือง
วันอังคารนะคะ
สีชมพู
วันพุธค่ะ
สีเขียว
พฤหัสบดีค่ะ
สีส้ม
ค่ะ
สีฟ้า
และวันเสาร์
สีม่วง